5 อันดับตัวละครที่เก่งที่สุดในเรื่องคนเก่งฟ้าประทาน อันดับที่ 5 ฮิเอ นักสู้ผู้เย็นชาและรวดเร็ว ฮิเอมีความสามารถในการใช้ดาบ และพลังเพลิงปีศาจที่น่ากลัวทำให้เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่อันตรายที่สุด อันดับที่ 4 มุคุโร่ อีกหนึ่งจอมมารที่แข็งแกร่ง มุคุโร่มีพลังที่น่าสะพรึงกลัว ความสามารถในการควบคุมพลังวิญญาณที่ยอดเยี่ยม เธอยังมีความสามารถในการรับรู้และควบคุมพลังจิตได้อีกด้วย อันดับที่ 3 โยมิ จอมมารผู้ชาญฉลาดและทรงพลัง โยมิมีความสามารถในการวางแผนและการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม อันดับที่ 2 ยูสเกะ พระเอกของเรา ยูสเกะด้วยพลังวิญญาณที่ไร้ขีดจำกัด และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้เขาไต่ขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อันดับที่ 1 ไลเซน สุดยอดของความแข็งแกร่ง ไลเซนอดีตจอมมารผู้ทรงพลัง ด้วยพลังที่เหนือจินตนาการทำให้เขาเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง การจัดอันดับนี้เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผม ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ